สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาทำขันหมากเบ็งประยุกต์ค่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยกว่า สะออนบ่เด้พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งฝ่ามือ ฝ่ามือพัชชากับใบกระบือ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ปาดโต พี่น้องเพิ่นได้ฮอร์โมนหลายพุ้นน่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ แบบง่ายๆ พี่น้อง พอดีมื้อก่อนพัชชาเฮ็ดเปียรัดคอตีนบักเบ็งไว้เนาะ เห็นบ่ อ้ายเปียรัดคอตีนบักเบ็งเอามาให้เฮาเนี่ย เปียรัดคอตีนบักเบ็งไว้ ใช้ริบบิ้นเฮ็ดหั้นเด้ มื้อก่อนนะ ไผติดตามพัชชาก็สิฮู้เนาะค่ะ พัชชาก็เลยจะเอามาใส่ตีนบักเบ็งตัวนี้จ้ะ ให้เข้ากันกับแดงใบกระบือนะคะ อันนี้ม้วนกล้วยยอดก่อนค่ะ อันนี้ ม้วนกล้วยยอดก่อนจ้ะ ม้วนกล้วยยอดเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเอาใบตองมาพับแบบนี้จ้ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้เอิ้นว่ากีบผกาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เราจะพับกีบผกาทิ้งไว้ก่อนจ้ะ โดยการใช้ใบตองความกว้างประมาณ 3 นิ้วเด้อค่ะ พัชชาใช้การกะล้วนๆ เด้อ บ่ได้วัดพี่น้องจ๋า แล้วก็ไผสนใจสเตปเปอร์ปากกว้างเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ดีแท้ใช้ดีว่า เป็นสเตปเปอร์เบอร์ 10 แล้วก็ทนทนพี่น้องจ๋า 250 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางเด้อพี่น้องเด้อ ไผสนใจก็โทรมา 0936934184 เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางยูทูบก็โทรมาทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ 0936934184 หรือจะติดต่อทางเฟซบุ๊กพัชชามายานะคะ พี่น้องจ๋า ใครสนใจก็ทักมาถามมาคุยได้จ้า ใช้ดีจริงๆ ค่ะ นี่พอเฮาได้กีบนะนี่เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ต่อไปให้เฮาเอาใบลิ้นกระบือมา แล้วก็พับเป็นกีบผกาคือกันจ้ะ นี่พับเป็นกีบผกาแบบนี้เด้อค่ะ นี่จ้ะ ใบกระบือนะคะ พี่น้องจ๋า พอเด็ดมาแล้วอย่าเพิ่งเอามาใช้งานเลย ให้ทิ้งไว้ก่อนสัก 10 ถึง 20 นาที ให้เพิ่นถืกลมถืกหยังก่อนพี่น้องจ๋า เวลามาใช้งานก็จะใช้ง่าย นี่จ้ะ พัชชาใช้ใบตองซ้อนกันนะคะ กับกีบใบกระบือค่ะ โอ้ย งามสะออนเด้พี่น้องเอ้ย สะออนแฮงยังวะ มันยามใบกระบือใหญ่ๆ นะนี่หาบ่มีเวียกมีงานได้พี่น้องเอ้ย ก็มีอยู่คนโทรมาถามซื้อใบกระบือ แต่พัชชาบ่ได้ขายพี่น้อง บ่ได้ขาย มันบ่ได้หลวงบ่ได้หลายพอสิขายหั้นนะ มีแต่เป็นต้นหั้นนะพี่น้องจ๋า คะเด็ดใบขายแล้วบัดนี้ต้นก็จะบ่งามได้ บัดนี้ลูกค้าได้ต้นไปเพิ่นก็บ่มัก เพราะว่าใบบ่หลายเด้ เฮาก็เลยบ่เด็ดขายเลย ถ้าเพิ่นจะร่วงจะโรยก็ปล่อยร่วงปล่อยโรยเลยจ้ะ ปกติเขาเจ้าขายกันใบใหญ่ๆ นะนี่ใบละบาทเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ใบกระบือนะ เขาขายกันใบแบบนี้ใบละบาทเด้อค่ะ แต่พัชชาไม่มีขายนะคะ มีแต่ต้นนะคะ ใบไม่มีขายค่ะ ถ้าอยากได้ต้นไปปลูกนะมีค่ะ ค้านเด็ดใบก็ได้ เด็ดไปแล้วต้นก็สิบ่งามจ้ะ นี่ พอเฮาพับกีบได้จำนวนที่เฮาต้องการแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปเฮาก็มาแปะใส่เนี่ย นี่จ้ะ แปะใส่แล้วใช้มือกำไว้พร้อมจ้ะ เวลาเอากีบมาเย็บใส่เนาะ กำไว้พร้อม ชั้นหนึ่งใช้แค่สองกีบเด้อค่ะ วางลงไปฝั่งตรงข้ามกันค่ะพี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็งตัวนี้เฮ็ดง่ายจ้ะ ทำง่ายค่ะ ใครก็ทำได้นะคะ จ้ะ ชั้นที่สองสับหว่าง ลดหลั่นลงมาจ้ะ ขันหมากเบ็งสับหว่างเล่นลายใบกระบือพี่น้องจ๋า ทำง่ายๆ ค่ะ ใช้มือเฮาประคับประคองกำไว้พร้อมจ้ะ ถ้าเฮาบ่กำไว้นี่เพิ่นจะบ่เป็นรูปบ่เป็นทรงเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ลูกสเตปเปอร์บ่ต้องย้านเปลืองนะพี่น้องเอ้ย เย็บไปโลด บางคนน่ะ ย้านแต่เปลืองลูกสเตปเปอร์ บ่ได้เด้อค่ะ บ่ต้องย้านเลย บ่ต้องย้านเปลือง เบิดก็เบิดไปเลยค่ะ เห็นบ่ พัชชาเย็บ ให้จำไว้แต่ว่าชั้นละสองกาบ สับหว่างไปสับหว่างมาค่ะ พอชั้นสุดท้ายเราก็ใช้ตัวนี้แปะเข้าไปค่ะ ใบตองที่ไม่ต้องใส่ใบกระบือเด้อค่ะ ตัวนี้นะ อันนี้คือกีบ โอ้ย มึงกว่า เพิ่นยับออกจากกันแล้ว อันนี้เอิ้นว่ากีบผกาเด้อพี่น้องเด้อ กีบผกาเป็นกีบที่พับง่ายๆ เนาะค่ะ นี่ อันนี้เป็นหมากเบ็งประยุกต์ที่พัชชาคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้คือสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนเราจะทำตีนหมากเบ็งแล้วค่ะ จ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็ง เล่นลายสับหว่างเนาะค่ะ เปียรัดข้อนี้เป็นริบบิ้นเด้อ พัชชาได้เฮ็ดไปมื้อก่อนเสียดาย ก็เลยเอามาใส่กัน ก็สวยไปอีกแบบได้พี่น้องจ๋า เนาะ สวยไปอีกแบบค่ะพี่น้องจ๋า หากเบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงานมากเด้ งามเด้ ถึกอกถึกใจ พอมกพอใจเด้พัชชาเอ้ย ก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ